เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปซื้ออาหารหรูๆเว้ยอาหารแบบอาหารญี่ปุ่น จะซื้อประมาณหมื่นหนึ่ง
อันนี้เนื้อนุ่ม ถ้าเปรียบแล้วเหมือนคอหมูย่าง คอหมูย่าง คอหมูย่าง
สวัสดีสวีดัสพี่น้องชาวโลกทุกคนเลยนะครับผมเป็ดนะครับทุกคนครับผมบอกตรงเลยครับว่าผมเพิ่งตื่นครับทุกคนวันนี้ผมตื่นค่อนข้างเร็วครับที่ผมตื่นเร็วเนี่ยเพราะว่ามีเสียงไลน์แจ้งเตือนเข้ามาครับตอนที่ผมหลับอยู่ผมก็เปิดเข้าไปในไลน์ครับทุกคนที่ไหนได้เพราะผมส่งไลน์เข้ามาครับทุกคนส่งมาว่าสวัสดีวันจันทร์ขอให้มีความสุขกับวันแรกของสัปดาห์นะส่งมาแค่นี้ครับทุกคนเป็นรูปนะรูปเดียวประมาณสิบรูปติ้ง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 คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าพ่อผมเหงาอะไรแล้วก็ช่วงประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะครับว่าแบบเฮ้ยพี่เป็ดทำไมพี่แบบไม่กลับไปที่บ้านเลยวะพี่ไม่ไปหาพ่อแม่พี่เลยวะอะไรเงี้ยคือจริงๆเนี่ยผมอยากกลับนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่รถผมเสียรถผมเข้าอู่อยู่และวันนี้ครับทุกคนในที่สุดรถผมก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆดูเว้ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเป็นลูกดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้ได้พวกเองคอยดูเลยผมก็ไปคิดอยู่นานครับว่าผมเนี่ยจะตอบแทนอะไรพ่อแม่ดีถ้าจะให้เป็นเงินเนี่ยผมก็กลัวว่าพ่อกับแม่ผมเนี่ยจะเอาไปเล่นหวยหมดคือช่วงนี้เป็นไรไม่รู้พ่อกับแม่กูเนี่ยใส่ยับเลยหวยเนี่ยซื้อรัวเลยไม่ถูกนะแต่ซื้อรัวกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันซื้อทำไมผมก็คิดไปคิดมาครับทุกคนจนสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้ความคิดความคิดหนึ่งขึ้นมาครับพุ่งตรงเลยนะตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยซื้อข้าวให้พ่อกับแม่กินเลย <laughs> เรื่องจริงเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปซื้ออาหารหรูๆเว้ยอาหารแบบอาหารญี่ปุ่นคือพ่อกับแม่ผมเนี่ยรู้จักเขามาเนี่ยเขายังไม่เคยกินพวกแบบอาหารญี่ปุ่นที่แบบหรูๆอ่ะโอ้โหเยี่ยมเลยครับทุกคนเป็นเลิกงานอย่างดีครับไอสัตว์พอกูจะซื้อข้าวให้พ่อแม่กิน ฝนตกพระเจ้าเขาตกใจขนาดนั้นเลยเหรอแค่กูจะไปซื้อของแพงๆให้พ่อกับแม่กูกินที่คิดไว้คิดไว้ว่าจะซื้อประมาณหมื่นหนึ่งอาหารญี่ปุ่นคือผมอยากรู้ไงครับว่าหลังจากที่แบบเขากินอาหารญี่ปุ่นที่แบบหมื่นหนึ่งเข้าไปเนี่ยเขาจะมี react ยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงกูดูเงินกูมีเงินเท่าไหร่วะเงินเพิ่งออกเงินเพิ่งออก ก็ก็ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับน้องๆก็แบบกดมาแบบหมื่นสองหมื่นอ่ะเออก็เดี๋ยวไปแบบเอาให้พ่อแม่กูบ้างแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าร้านที่ผมจะไปซื้อเนี่ยเขาจะแบบมีของราคาแพงเท่าเงินผมหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวคนหมั่นไส้กูแล้วด่ากูกันไอสัตว์มาโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแผนกตัญญูหนึ่งเจ็ดแปดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยผมขอตัวไปซื้ออาหารญี่ปุ่นก่อนโอเค ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าร้านร้านญี่ปุ่นแล้วแต่ว่าดูเหมือนว่าพระเจ้าเนี่ยจะตกใจมากเกินไปครับกับการที่ผมเนี่ยจะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ด้วยการซื้ออาหารหรูๆให้พ่อแม่กินคือฝนตกหนักมากมึงดูเอาว่าหนักไหมอ่ะดูดิโอเคครับเดี๋ยวหาทางเข้าร้านกันแล้วกันเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเข้ามาในร้านแล้วเดี๋ยวเลือกอาหารก่อนเลือกอาหารก่อนเดี๋ยวแบบจะสั่งแต่ของแพงๆเอาเป็นเนื้อมัตสึสกะเนี่ยครับเอาไปเอาเป็นอันนี้เซตหนึ่งครับเอามันปูหนึ่งครับเอาเอาเอาโอโทโร่หนึ่งครับเอาเป็นทูน่าด้วยครับเอาพอเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับทุกคนคือผมสั่งเนี่ยผมบอกเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมสั่งอะไรบ้างสั่งอันนี้มาครับทุกคนจะเป็นทูน่า ติดมันน้อยพันสามทูน่าส่วนท้องติดมันมาก สองพัน แล้วก็มีนี่ครับทุกคนเป็นเป็นเซตครับ เซตแบบเอ่อ Miracle of the Sea พันห้า ภาษีเก้าสิบเนี่ยครับเป็นแบบรวมๆปลาดิบก็มีอันนี้ครับทุกคนเป็นเนื้อมัตสึสกะครับพันห้าแล้วก็สั่งเป็นอันนี้ไปครับเป็นสเต็กและจริงๆเนี่ยผมกะจะสั่งอันนี้ครับพอดีผมไปเห็นมาใน Facebook กะสั่ง lobster แต่พอดีว่า lobster หมดโอ้โหอดซื้อ lobster ให้พ่อกินเลยอะครับน้องๆแต่เท่านี้ก็ก็ก็น่าน่าจะเจ็ดไปพันอยู่ผมแล้วก็เดี๋ยวรออาหารมาแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูบิลว่าทั้งหมดกี่บาทโอเคตอนนี้ผมก็ได้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่บิลแล้วพวกมึงดูเห็นปะราคาเต็มเนี่ยมัน แปดพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าผมมีสมาชิกที่นี่ครับเลยลดไป พันหกร้อย เท่ากับงวดนี้นะครับทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทหมดตัวแล้วทุกคนหมดตัวแล้วกลับบ้านไปกินข้าวกล่องอีกแล้วกูตอนนี้ผมก็ขับรถมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วฝนตกหนักมากอ่ะเดี๋ยวเราเอาอาหารไปให้พ่อกับแม่กินกัน รอไปนะครับทุกคนตอนนี้พ่อผมกำลังยุ่ง
ชื่อว่า
นี่ผมซื้อมาให้ป้ามาอาหารญี่ปุ่นคือเท่าที่ผมนึกได้ตั้งแต่ผมจำความได้อะผมไม่เคยซื้ออะไรให้พ่อแม่กินเลย
อันนั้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 น
ผมเคยซื้ออะไรให้ป้ามากินไหม
นั้นนั้น นั้นนั้นนั้นไม่เคยครับ
แม่คิดว่าผมซื้อกี่บาทเนี่ยหมดเนี่ย
ไม่รู้
ไหนน้อย
หมดนี่แปดพัน
โอ้
โอ้
เขาหาว่าผมเป็นลูกอกตัญญูแม่เขาบอกว่าแบบไอ้เป็ดทำไมมึงไม่แบบไปซื้อข้าวซื้อปลาให้แม่พ่อแม่กินเลยวะ
ไม่เคยมาหาเล
ทำไมมันทำไมมัน
โอ้ย
ย
แพงจังตั้งแปดพัน
มันเป็นแบบเอ่ออาหารญี่ปุ่นแม่
อาหารญี่ปุ่น
อันนี้คือเนื้อแม่โอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศมั่งแม่กินแต่ไก่ย่างส้มตำ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นสเต็กอันนี้เป็นแบบไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเนื้อหรือเป็น
เป็นแต่เป็นเนื้อเหมือนกันอ่านี่นี่
น้ำลายไหล
ใส่น้ำจิ้มอะไรไหม
อ๋อแล้วแต่เลยครับ
อืมมันอร่อยแต่ว่ามันแพงจังเลย
เพื่อแม่ผมผมมีเงินแล้วแม่ผมดูแลแม่ได้แล้วตอนเนี้ย
มันตั้งแปดพันมันแพงมาก
อันนี้ประมาณพันห้าอันนี้พันสี่
อันนี้เนื้อนุ่มถ้าเปรียบแล้วเหมือนคอหมูย่างคอหมูย่างคอหมูย่าง เออ
ป้าผมซื้อเนื้อพันห้ามาป้าไปเทียบคอหมูย่างแบบ
ไม่ไม่ใช่แต่ว่ามัน
ร้านก็เสียหายนะเนี่ย
เออมีความนุ่ม
อ๋อนุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่มแล้วหอมใน
อืมโอ้พ่อกูนักรีวิวแล้วเดี๋ยวนี้จานต่อไปครับนำเสนอนี่ก่อนเลยนี่แม่เอาอันนี้ก่อนเอานี้ก่อนแม่กินปลาดิบปะ
ไม่กิน
ป้ากินปลาดิบไหม
ป้ากินทุกอย่าง
อ่าอ่ามาม่าผมไม่กินปลาดิบนะครับจานนี้ประมาณสี่พันกินของดีๆไง
อันนี้หอมเนื้ออร่อย
อันนี้อันนี้กินอย่างเดียว
มีความสุขมีความสุขป้าผมถามจริงผมไม่เคยซื้ออะไรให้ป้ามากินเลยเหรอผม
เท่าที่จำได้ที่ผ่านมานี้
ไม่เคยเลยเหรอ
ยังไม่เคยเลยนะ
ผมเป็นโรคทรพีขนาดนั้นเลยเหรออันนี้เป็นอะไรไม่รู้อันนี้แพงมาก
คอยกินครั้งแรกเลยนะไม่เคยกินนะเนี่ย
ไม่เคยกินใช่ไหมเอาลองกินดูปลาเลี้ยงปลาปลาปลาหางนกยูงปลาไปเทียบไม่ได้
เคยแต่เลี้ยง มันนิ่มเหมือนเนื้อแตงโมเหมือนเนื้อแตงโมเหมือนเนื้อแตงโมมันหอม
อันนี้มันคืออะไรเพชร
ไหน
เนี่ย
อันนี้มันคือเห็ดไหมแม่เห็ดเห็ดหอมไหม
ไหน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 
อืมป้ากินเนื้อเนี่ยป้ากินนี่เมียกินเห็ดเอง
เอากินเห็ดไม่จะได้ชิมไงต้องชิมครับ
อ๋อ อ่าใช่ครับผม
ปากว่าไม่ได้ตาเห็นโกหกหลายที่แล้วผมไม่ถ่ายคลิปมาโอ้ยรีวิว
โกหกหลายที่
กินไม่ได้เลย
เป็นไงบ้างครับ
อันนี้อร่อยกว่า
อ๋อมันปรุงคนละแบบกัน
แต่ถ้าให้แม่เลือกนะแม่ว่าไก่ย่างส้มตำจะอร่อยกว่า
นี่แหละครับทุกคนนี่เลยเป็นเหตุผลครับที่ผมไม่ค่อยแบบพาเขาไปกินพวกแบบของแพงๆเพราะว่าลิ้นคนเราไม่เหมือนกันเนาะแม่เนาะ
แต่ป๊าป๊าเขาชอบประเภทเนี้ย
คือ แม่อยากกินไอเห็ดดิไม่ได้เลยเพราะ
เนื้ออันนี้มีความดึงดังเวลากินกึ้งกึ้งกึ้ง
เดี๋ยว
เนื้ออันนี้จะนุ่มนวลนิ่มหอมกรุ่นเวลาลงในคอเนี่ยโอ้
อืม
ยอร่อยเลยนี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่อร่อยจริงอ่ะ
อันนี้เป็นเป็นพวกแบบปลาดิบแม่
เห็ดในดำก็
เนื้อนี้ไม่มีไขมันเลยนะแต่ว่ามันนิ่ม
มันมีไขมันนิดหน่อย
แทบจะแข็งไม่แข็งกระด้างโอ้ชอบเด้อ
อืม
<laughs> โอ้ยมีอันนี้ด้วยแม่มันเรียกว่ามันปู
อืมป้าอย่าลืมถ่ายรูป
โอ้ไม่ทันแล้ว
ถ่ายตอนนี้ก็ทันแป๊บเดียวเลี้ยงลูกโตมาครั้งนี้ลูกซื้ออาหารที่อร่อย
อันนี้อร่อยมากอันนี้คือมันปู
เพชรเอานี่ออกก่อน
คนชอบกินมากอันเนี้ยราคาไม่แพงมากสี่ห้าร้อย
โอ้
โอ้ดูดูครับ
สวยงาม โอ้
โคตรอร่อยเลย
อันนี้อร่อยแม่มันปู
เอาก็จะกินด้วยกินหมดซะแล้ว
ป้าแบ่งมาป้าด้วย
หมด เสียใจเสียใจของอร่อยไม่เหลือ
อ่ากินง่ายถ้ามีข้าวน่าดีเลย
มาจิ้มให้แล้วนะอย่าลืมกดคลิปนะลุงจำมั่มเนี่ย
อันนี้นี่เป็นไข่ปลาแซลมอนเนี่ยเนี่ยไข่เนี่ยเนี่ยไข่ไข่อันนี้ไข่ปลาแซลมอนอันเนี้ยแพงมากคุณไม่กินหนาเนี่ยของแพงๆอ่ะ
เออเดี๋ยวยายชิมไข่มันดิบไหมเพชร
นี่เลยของแพงของแพง
เออกินของแพงก่อน
อยากชิมเล็กป้ามันเป็นยังไง
มันเหมือนแตงโมอ่ะ
แต่ ร้านด่ากูแน่เลย ดีนะผมไม่ซื้อผมไม่พูดชื่อร้าน
นิ่มหอมอร่อย
นี่นี่อ๋อโอเคโอเคโอเคเงินหมดบัญชีแล้วนะผมอ่ะ
ใช่
เออ
อันนี้คือบอกเลยว่าไม่มีใครกตัญญูเท่าผมแล้ว
แม่นี่หลี
แล้วไม่ซื้อมาเยอะจังอ่ะลูกซื้อมากล่องเดียวก็
อยากให้แบบป้ากับม้ากินของดีๆมั่ง
ป้ากัดนิดนึงได้ไหม
ได้ได้แม่เอาเลยเอาเลย
ลองลอง แต่ว่าแม่ว่ามันก็เหมือนแตงโมเหมือนแบบมันก็เหมือนแตงโมเหมือนแบบมันก็เหมือนแตงโมเหมือนแบบ
ช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นไงโควิด
โอ้เศรษฐกิจย่ำแย่ครับวันนี้ผมรออยู่คนเดียวครับ
มันปูหมดเลยครับทุกคนถ้าทางจะชอบจริงเนี่ยเวลาคุณทำคลิปคุณต้องอย่างนี้แบบโอ้ยดูครับนี่ดูสิ
ไม่มีเนื้อ
อืมเออเหมือนแตงโมจริงป่ะ
อร่อยอยู่นะเพชร
อืมอ่ะโปรโมทช่องหน่อยโปรโมทช่อง
สวัสดีครับสำหรับลุงจ้ำม่ำนะครับคลิปลุงจ้ำม่ำนะครับดีเคตอนที่หกนะครับกินก่อนติดปากเลย
เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆเดี๋ยวมาใหม่เพราะว่าเดี๋ยววันนี้แม่ผมมีธุระตอนบ่ายสองต้องไปทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกด่าผมไปเลยเขาจะด่าว่าทำไมไม่แกกลับบ้านเลยอะไรเงี้ย
ค่อยมาใหม่ ครับ ไม่ได้ด่าพ่อเข้าใจอยู่ว่าทุกคนมี
อ๋อ พ่อกับแม่นี้จะเข้าใจลูกว่าลูกทำงาน
นะใช่ไหม
ใช่ลูกหาเงินลูกไม่เกเรพ่อแม่ดีใจที่สุดแล้ว
จำไว้ดูดูเป็นตัวอย่าง
เป็น เป็นรางวัลที่หนึ่งของพ่อแม่แล้วค่ะถึง
ครับ
เออ
ถึงลูกจะไม่มาแต่เราก็รู้ว่าลูกเราทำงานเขาทำงานหาเงิน
ใช่ เราไม่ได้เกเรถูกไหม
เขาไม่เกเรเป็นเรื่องที่ดีที่สุดของพ่อแม่
อืมเห็นป่ะผมบอกแล้ว
จ้า
บอกเด็กๆเอาเอาผมเป็นตัวอย่างด้วยผมเป็นตัวอย่างที่ดี
ก็ถ้าส่วนไหนดีก็เอาเป็นตัวอย่างได้ ส่วนไหนไม่ดีก็อย่าเอาเป็นตัวอย่าง คนเราไม่ได้ดีทุกอย่างในตัวของเรา
ใช่
มีดีและมีเสีย
อ่า
เราจดจำในสิ่งที่เขาทำดีเท่านั้น
ใช่
พ่อแม่ก็จะภูมิใจมาก
โอเค
ตอนนี้เขากำลังสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวเขาเป็นเรื่องดีที่สุดแล้ว เพราะว่าตั้งแต่เขาได้ทำงานทำ
ใช่ครับผม
ยูทูบ เขาไม่เคยขอเงินพ่อแม่อีกแล้ว
แค่นี้กันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมให้พ่อกับแม่เขากินแล้วแล้วผมก็เดี๋ยวเป็นหนึ่งหัวกลับแล้วเพราะเดี๋ยวแม่ก็ต้องไปตลาดนัดและไปทำงานต่อใครที่อยู่แถวฝั่งธนนะแถวพระรามสอง
ครับผม
ร้านเราทำอะไรครับบ้านเราทำอะไร
บ้านดีเค
ทำป้ายไวนิลครับ
ถูบ้านดีเคทำป้ายวินิลนะครับทำหมดถ่ายงานเอกสารปริ้นงานถ่ายรูปมีทุกอย่างนะครับทอดกฐิน
ตอนนี้ช่วง
สิ่งพิมพ์เกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ทุกอย่าง
ผ้าป่าอะไรหมด เกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ทำได้หมด ดี เค ซอยสิบหกอ่านี่ครับนี่นี่สยามคอนเซ็ปต์นี่มีนามบัตรเอาไปเห็นป่ะติดต่อมาใครอยากทำอุดหนุนพ่อกูหน่อยแต่ถ้าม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 าถ่ายงานมาทำงานนะไม่ได้แบบมาถ่ายรูปถ่ายรูปได้แต่ต้องทำงานด้วยโอเคครับผมทุกคนคลิปนี้ก็แค่นี้พอแล้วนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าผมมีความสุขมากผมได้ทำในสิ่งที่ดีๆครับทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็คือได้แบบเอ่อซื้อของให้พ่อแม่กินอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ว่าผมไม่เคยทำมาก่อนจริง
ครับ
<laughs> และเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวแบบคิดอะไรออกเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์กับที่บ้านอีกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอติดตามเอาแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรในอนาคตสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาเจอสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่า ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย